มาเบิ่งเขาครับ เห็ดเขาในวง ล้อนะครับในวงบอในวงล้อต่างๆนะครับเนี่ยสูง สูงสิ คือ ถึงหัวแล้วครับอ่ายอดมันนะครับ เกินเพียงข้อแล้วนะครับ ข้อดีของเห็ดหน้าแบบนี้ก็คือว่ามันควบคุมน้ำได้นะครับ เนี่ยมีน้ำ เขาบ่ได้ต้องการน้ำหลายครับนะครับต้องการน้ำพอดีนะครับถ้าน้ำหลายๆก็ยอดเหลืองนะครับบ่บ่ขายดีปานใดมันจะยืดต้นอย่างเดียวนะครับ เนี่ยมันจะล่มแล้วนะครับมันงามหลายต้องมาค่อยตักดินใส่อยู่เรื่อยนะครับตักดินดินกับดินทั่วไปแหละดินอยู่น้ำข้างๆนี่ครับเนี่ยตักดินมาถมเงาบ่ให้มันล่มนะครับ อันนี้ใส่น้ำมักไปนะครับน้ำมัก อ่าเป็นน้ำมักกันจุลินทรีย์นอกกล้วยเฮ็ดเองนะครับแล้วก็ใส่ขี้งัวลงไปนะครับ กับต้นเขาเนี่ยจังที่เห็นนะ เนี่ยอยู่ในวงบอนะครับหล่อยาง หลักการเฮ็ดก็คือว่า เทพื้นนะครับเทปูนข้างล่างนะครับเทปูนเทปูนแห้งแล้วก็เอาแซน นอกกล้วยต้นกล้วยไว้ก่อนนะครับจากอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสองสามมือก็ได้นะครับก่อนจะเอาเข่ามาดำ เอาดินใส่นะครับเอาดินใส่นะครับเอาดินใส่เครื่องหนึ่งนะครับเครื่องรอแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับกระดำใส่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นว่านใส่รถนะครับหยอดเม็ดใส่รถนะครับ นะ เนี่ย อันนี้อยู่ในวง อันนี้อยู่ใน บ่อปูนเลยนะครับบ่อปูนกับเทพื้นด้วยกันอันนี้ สองก้อนครับ กว้างสองก้อนยาวหาก้อนนะครับก้อนสูงก้อนเดียวนะครับแล้วก็เทพื้นลงไปเอาขี้งัวใส่น้ำนี่สูง นี่ก็สูงเพียงเอิกเพียงข้อแล้วนะครับเพียงข้อแล้ว เดี๋ยวมาเบิ้งแบบลงดินนะครับมีมีแบบลงดินพร้อมนะครับ มีแบบลงดินอยู่ กะ อันลงดินไว้นี่ กะน้อยๆนะครับบ่หลายนะครับแต่อยู่ทั้งโคกนะครับอยู่ที่สูงเลยครับที่สูงที่ดอนเลยมันเป็น มันเป็นดินเหนียวนะครับแถวนี้นะครับมันก็อยู่น้ำดีอยู่นะครับ เนี่ยครับ ให้นิดหน่อยนะครับ เบิ้งเงาเบิ้งเบิ้งเขานะครับ เป็นเสมอปรับเลยครับความงามของเขา เขาเฮ็ดจำกัดนี่มันก็ได้อยู่นะครับคอยควบคุมน้ำได้หน้าเฮ็ดอยู่ไสก็ได้นะครับบ่มีผิดมีถือเพียงแต่ว่าต้องควบคุมน้ำได้เพราะเฮาควบคุมน้ำได้มันก็ควบคุมปุ๋ยได้แปลงใหญ่ที่ผมเฮ็ดอยู่ประมาณนั้น หาไรกว่านั้นเดี๋ยวปีหน้าสิขุดคลองรอบหน้าแล้วก็ควบคุมน้ำนะครับเพราะว่านี่เป็นแปลงหน่อยทดลองนะครับว่าถ้าเฮาควบคุมน้ำได้นะครับนี่ เดี๋ยวสิมาสูบน้ำใส่จักหน่อยนะครับใส่แผงโซลาร์เซลล์สูบใส่เนี่ยแต่ซ้ำนี่บ่ได้สูบนะครับให้มันแห้งเลยนะครับเขาเรียกว่าแกงเขาแกงเขานะครับอันนี้เป็นข้าวกำนะครับข้าวกำ ข้าวเหนียวดำลืมผัวนะครับอ่าได้มากำเดียวมาขยายออกเดี๋ยวปีหน้าสิปลูกประมาณจากกันงานหนึ่ง นะครับ ได้มากำเดียวน้อยๆนะครับมาขยายออกนะครับเม็ดเดียวนะเม็ดเดียวเนี่ยก็ได้แตกคอนะ คอเขานะ ดำเม็ดเดียวนะครับดำเม็ดเดียวเนี่ย อันนี้ผมตัดใบออกนะครับมันจะสูงเกินไปมันสิล้มนะครับคือจังอยู่ในวงบอนะครับมันสูงโพด นะครับ นี่คือการ ทดลองเฮ็ดนานะครับแบบควบคุมน้ำที่ เคยได้ยินทฤษฎีป่ะครับหนึ่งไร่ได้หกตันแต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกแต่ว่าหนึ่งไร่เนี่ยมันได้จากตันหนึ่งก็ยังดีถ้าเฮาควบคุมน้ำได้นะครับมันอาจสิได้นะครับแต่หน้าบ้านเฮาส่วนใหญ่นะครับเฮ็ดหลายซื่อควบคุมน้ำบ่ได้นะครับน้ำแห้งปุ๋ยบ่พอสุดท้ายก็คือได้หน่อยคือเก่านะครับสู้ที่เฮ็ดหน่อยได้หลายนะเฮ็ดหลายได้หน่อยเฮ็ดหน่อยได้หลายนะครับนะ นี่ครับเบิ่งมันรูล่มนะครับมันจะล่มนะครับมือได้ล่มมากแค่มันก็เอ็นนะครับต้องมาค่อยค่อยเติมดินใส่นะครับดินกับดินนี่แหละดินแข็งๆนี่ครับขุดใส่นะครับขุดใส่ไปเลยดินบ่เกี่ยวกับดินอย่างดินมีหน้าที่ยึดรากนะครับยึดรากยึดต้นแต่ว่าสิ่งสำคัญคือธาตุอาหารนะธาตุอาหารคือปุ๋ยน้ำนะครับแค่นั้นเองเฮ็ดนานะ อันนี้คือการทดลองเฮ็ดนาในวงบ่อนะครับนะ วงบ่อเนี่ย ถ้าเขาเฮ็ดหลายเขาก็ควบคุมน้ำบ่ได้ควบคุมปุ๋ยบ่ได้มันก็บ่งามนะครับ อยู่นี่อ่าทั้งเบิดนี่มันได้จากสองคู่ก็พอนะครับถ้าสองคู่นี่ปลูกได้เป็นไรไปนี่ครับ ปีหน้านะครับเป็นข้าวเหนียวดำลืมผัวนะครับข้าวเหนียวดำ เนี่ยต้นกำลังสี ต้นกำลังสีออกดำแล้วครับเนี่ยแดงแล้ว กำลังสิเริ่มกลมเริ่มบังนะครับ เดือนหน้าเนี่ยก็สิน่าจะเริ่มตั้งท้องนะ กรกฎาสิงหากันยาเนี่ยนะเดี๋ยว อันนี้คิดว่าสีไว้กว่าเขากว่าขอนะครับเพราะว่า เบิ่งลักษณะสังเกตนะครับลงอ่าลงหน้านี่ลงดำนี่ อ่าที่หลังนะครับหลังเขาก็ขอแต่ว่ามันมันกลมแล้วนะครับต้นเขา มันเริ่มกลมแล้วนะครับ เงาละเงาละเม็ดนะครับได้มักยุบเดียวนะครับยุบหนึ่งหน่อยๆนี่แหละนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับแต่มาขยายออกได้หลายนะครับ แต่ว่าขันเท้าดำหลายๆเนี่ยมันสิได้ก่อหน่อยๆนะครับมันบ่ค่อยแตกก่อนะครับนี่คือการเฮ็ดนาแบบ บ่บ่ต้องไป เน้นว่าสิหลายสิหน่อยคันเฮามีพื้นที่นะครับเอาแบบนี้เฮ็ดก็ได้ถ้าสมมุติว่าเฮามีล้อยางหลายๆนะครับล้อยางนี่เนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับผมไปซื้อมาเนี่ย อ่ารถกระบะหนึ่งผมไปแก้มาสามร้อยนะครับสามร้อยกว่าบาทก็คือมันได้หลายนะครับมันได้เป็นรถกระบะประมาณสามร้อยกว่าบาทคืออ่าวงละสิบห้าบาทนะสิบห้าบาทเอามาเทพื้นเอาเทพื้นกับบางๆแค่น้ำบ่ออกนะครับ มีมีแบบทดลองบ่บ่เทพื้นตัวนี้ ปูยางนะครับกระสอบเป็นละกระสอบปุ๋ยนะครับ มันก็ได้น้ำเหมือนกันแต่ว่ามันมันอ่ามักจะซึมออกบ่คายขังนะแต่ก็มีน้ำอยู่แต่ว่าบ่ขังบ่ขังแบบแบบที่เขาเทพื้นนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นลดต้นทุนดีคือเอากระสอบมาห้องเลย อ่าแล้วก็ถุงยางเนี่ยถุงปุ๋ยนี่แหละห้องนะครับก็ได้คือกันนะครับแต่นี่เทพื้นเลยนะครับเทปูนนะครับเทปูนกับบ่หลายนะครับ สองสามคู่นะครับสองสามคู่นะครับผสมปูนแล้วก็ประมาณสามคู่เนี่ยมันก็ได้แล้วนะครับแค่บ่ให้น้ำมันออกเนี่ย น้ำขังนะครับ เห็นปะ อ่าน้ำขังต้นก็งามนะครับ ควบคุมปุ๋ยนะครับควบคุมน้ำนะครับถ้ามี อ่าล้อยางแบบนี้หลายๆนะครับเฮ็ดแบบนี้นะครับ ถ้าลงทุนเฮ็ดเป็นไร่เนี่ยผมว่า น่าจะได้เกินตันนะ สมมุติมีพื้นที่แบบแบบนี้นะครับหนึ่งไร่อย่างเงี้ยนะครับถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดเขาในในดินเลยบ่ต้องเอาลงดินเฮาเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าได้ได้เกินตันแน่นอนนะครับถ้าเฮ็ดแบบนี้เพอห่วงมันสิใหญ่นะครับควบคุมน้ำได้ปุ๋ยได้นะครับเดี๋ยวสิทดลองเผลอๆแปลงนี้แหละเดี๋ยวปีหน้าสิทดลอง อ่าลงวงบอนะครับ ประมาณจากงานหนึ่งก่อนบ่ต้องหนึ่งไร่งานหนึ่งมันจะได้จากจากร้อยโลนะ อ่าหรือว่าจากกระสอบนะครับเราจะทดลองเบิ่งนะครับเป็นการทดลองนะครับทดลอง